ใครก็ได้ช่วยด้วย เพราะขณะนี้ได้เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นแล้วครับ ไอเดียไทยวันนี้ขอนำเสนอ SOS Collection ข้าวของเครื่องใช้ภายใต้แบรนด์ Studio Bo สินค้าของนักออกแบบไทยที่ไอเดียแรงจนชนะใจต่างชาติ ซึ่งได้กวาดเอารางวัลมาแล้วจากหลายประเทศทั่วโลก คิดค้นและออกแบบโดยสาวไทยไอเดียแรงคนนี้ คุณปนัดดามนูรัศดา
sos ก็เริ่มต้นคอลเลกชันนี้เนี่ยเราทำเพื่อตอบโจทย์งานประกวด ของ มาเซฟของประเทศอิตาลีอะค่ะ โจทย์คือ Ceramic for Breakfast ชิ้นแรกที่เราทำก็คือจะเป็นชามใส่ซุปที่มีเครื่องบินเนี่ยกำลังจมอยู่ แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ทำตัวอ่อนอื่นออกมาในคอลเลกชันนี้ ก็มีทั้งชุดเกลือพริกไทยเนี่ยค่ะที่ทำมาเป็นเซตคู่กัน แล้วก็มี face shot ที่เป็นปืนสำหรับเป็นกระจกไว้พกสองหน้า ค่อนข้างฮือฮามากทีเดียว เพราะว่าเนื่องจากคอนเซปต์เนี่ยมันแรงเหมือนกัน ที่ออสเตรเลียเนี่ยคนจะชอบมาก บางทีดีไซเนอร์เข้ามาคุยว่า เอ๊ะทำไมคุณ ใช้คอนเซปต์อย่างนี้เนี่ยแผนการในอนาคตของ Studio Bo ค่ะแล้วก็กำลังดีไซน์ของที่ชิ้นใหญ่ขึ้นอาจจะเป็น coat hanger หรือเฟอร์นิเจอร์ก็ กำลังอยู่ในขั้นตอนดีไซน์อยู่ค่ะ ก็เรามีหน้าร้านที่ d o s Shop นะคะ เกสรพลาซ่าชั้นสามนะคะ แล้วก็ที่ The Shop at ที ซี ดี ซี ชั้น เจ็ด ที่ Emporium แล้วก็หน้าร้านของเราเองที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตูดิโอโบ ดอท คอม ค่ะ
ถึงแม้สถานการณ์จะเลวร้าย แต่ถ้ามีไอเดียดีสักอย่าง ก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆเช่นนี้ได้ครับ ไอเดียไทย พร้อมสนับสนุนไอเดียคนไทย ให้ก้าวไกลไปทั่วโลก สนับสนุนโดย กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์